คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้ากรณีของครูเบญซึ่งสอบติดพนักงานราชการได้ที่หนึ่งแต่ว่าสามวันผ่านไป
ค่ะ
ชื่อหายไปนะครับมันมาพร้อมกับข้อสงสัยว่าเอ๊ะมีการช่วยกันหรือเปล่าคนที่ชื่อมาแทนเนี่ยเส้นใหญ่หรือยังไงแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างมีความชัดเจนเพราะว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นครูเบญเนี่ยไม่ผ่านคะแนนไม่ถึงเกณฑ์ทั้งการสอบภาคกและภาคขอแล้วก็ชื่อเนี่ยไม่ติดหนึ่งในสิบด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการประกาศชื่อครั้งแรกการประกาศผลครั้งแรกนี่คือประมาทเลินเล่อนะ
อืม
แล้วทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ถ้าไม่มีชื่อตั้งแต่ต้นก็ไม่จดไม่เกิดปัญหา
ค่ะ
แต่พอมีชื่อตั้งพอมีชื่อแล้วได้ที่หนึ่งแล้วชื่อหายอย่างเงี้ยแล้วเธอไปลาออกจากครูอัตราจ้างอ่ะ
อืม อืม
ก็จะต้องมีการเยียวยานอกจากเยียวยาครูเบญแล้วงานนี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับเพราะว่าการประกาศผลแบบนี้ควรจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบถึงที่สุดก่อนจะประกาศมันเกิดมันมีช่องโหว่ตรงไหนถึงทำให้มีความผิดพลาดได้ขนาดนี้คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้จริงๆครบกำหนดแถลงแต่ว่าไม่ได้แถลงนะข้อมูลเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นผลการสอบเบื้องต้น
ค่ะ
ที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าผลสอบเบื้องต้นออกมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการแถลงอย่างเป็นทางการรอครูเบญก่อนเมื่อวานเนี่ยเนื่องจากว่าอยากให้ครูเบญมาร่วมแถลงด้วยแต่เมื่อวานครูเบญติดรับปริญญาครูก็เลยมาไม่ได้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวถ้าครูพร้อมเนี่ยก็อาจจะมีการแถลงหลังจากนี้ไปแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าครูเบญไม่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 พร้อมจะมาร่วมแถลงก็ต้องแถลงนะไม่ใช่ว่าจะรอแต่ครูเบญอย่างเดียวนะครับเพราะครูอาจจะไม่อยากร่วมแถลงแล้วด้วยหรือเปล่าทีนี้ผลสอบเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าครูเบญคะแนนไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งภาคกภาคขอชื่อเนี่ยไม่ติดหนึ่งในสิบนะครับแล้วก็ได้ให้ครูเบญเนี่ยยืนยันผลตรงนี้ไปแล้วด้วยนะครับส่วนคนที่ได้ที่หนึ่งอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะเพราะว่าจากการไปตรวจสอบแล้วเนี่ยคนที่สอบได้ที่หนึ่งเนี่ยผลการเรียนดีได้เกียรตินิยมเพราะฉะนั้นดูแล้วแนวโน้มเนี่ยก็เอาพูดง่ายๆเป็นคนเก่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก่งจริงที่สอบได้ที่หนึ่ง
ใช่
เพียงแต่ว่าคนที่ได้ที่หนึ่งกับครูเบญเนี่ยเห็นว่าเลขที่นั่งเนี่ยติดกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่คีย์ข้อสอบเอ้ยคีย์ผลน่ะ
ค่ะ
เอาชื่อมาลงในไอ้ตารางก่อนที่จะประกาศเนี่ยผิดพลาด
ตอนนั้นยอมรับเลยว่าหยิบชื่อผิด ใช้คำนี้
นะเป็น human error
อา
ผิดที่คนที่ทำข้อมูลตรงนี้
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้ไปผิดที่กระบวนการอื่นแต่เอาล่ะอธิบายแบบนี้ทางสพฐบอกว่าเดี๋ยวคนก็ยังสงสัย
อืม
ว่ามีนอกมีในหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสพฐส่งเอกสารทั้งข้อสอบกระดาษคำตอบของครูเบญและคนที่มีชื่อมาแทนไปให้กองพิสูจน์หลักฐานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบเพื่อยืนยันนะครับก็คือเอาเป็นว่าให้ตำรวจช่วยยืนยันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
ว่าโปร่งใสไม่มีนอกไม่มีในจะได้ จัดการ เรื่องของความคลางแคลงใจหรือข้อสงสัยทั้งหมดทั้งสิ้นไปนะครับทีนี้เมื่อวานเนี่ย ทนายรณรงค์ซึ่งก็เป็นคนที่ช่วยเดินเรื่องนี้พาครูเบญไปร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ยก็ออกมาตั้งคำถามแหละเอาพูดง่ายๆก็คือว่าจะเปิดข้อสอบครูเบญกี่โมง เนื่องจากเมื่อวานพอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็ไม่ยอมออกมาแถลงสักทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอความพร้อมแหละผมว่ารอเวลา
ค่ะ
ส่วนครูเบญเมื่อวานนี้เนี่ยคือครูเบญนะเธอไปรับปริญญาแล้วครูเบญเนี่ยเอาจริงนะเธอก็มีสปิริตตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
อา ใช่
คือเธอไม่ได้เธอไม่ได้บอกว่าเธอเก่งที่สุด
ค่ะ
แล้วเธอไม่ได้บอกว่าเธอต้องได้ที่หนึ่งแต่เธอบอกว่าต่อให้ไม่ได้ที่หนึ่งเธอก็ยอมรับในผลนั้นได้แต่ขอให้มันมีความโปร่งใส
อืม ค่ะ
ให้มันตรวจสอบได้ให้มีความชัดเจนเพราะเมื่อวานเนี่ยสิ่งที่ครูเบญเหมือนกับน่าจะรู้แล้วล่ะว่าผลสอบการตรวจสอบเบื้องต้นออกมาเป็นยังไง
อืม
ครูบอกเลยว่าครูไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่งนะ
อืม
ถูกไหมเออครูบอกว่าครูเนี่ยไม่ได้ต้องการเป็นที่หนึ่งแต่ต้องการความยุติธรรมเท่านั้น
อืม
ถ้ามันเกิดความยุติธรรมโอเคจบแต่ทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับตั้งแต่ไอตอนที่ประกาศแล้วก็พออีกสามวันชื่อหายไป
ค่ะ
สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่ขอโทษ
โอ
แล้วไม่ชี้แจงอย่างอื่นไง
้ แต่ชีวิตเขาเปลี่ยนไปแล้วอะเขาลาออกจากงานไปแล้วอะ
ถูกไหมอ่ะแล้วคือ เออออกจากงานแล้วแล้วแล้วคือแบบเหมือนกับ
เออ
คนในครอบครัวก็รู้ไปแล้วรับรู้ข่าวดีไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
แล้วพอมันมีแค่คำขอโทษมันไม่มีคำอธิบายอ่ะมันก็เลยดูแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันดูผิดปกติ
ค่ะ
คือถ้าเกิดทำให้มันโปร่งใสตั้งแต่แรกมันจะได้ไม่ผิดปกติ
อืม
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ต้องขยายผลกันต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับแล้วเมื่อวานนี้อ่ะปปชของสระแก้วเนี่ยลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วด้วยนะเนี่ยเข้าไปที่โรงเรียนมัธยมสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ที่จัดสอบนะครับเพื่อที่ว่าเอาทั้งหมดเลยไปตรวจสอบเท่ากับว่านอกจากตำรวจช่วยตรวจแล้วเนี่ยป
ค่ะ
ปชสระแก้ว
โอ้
ลงมาอีกหน่วยหนึ่ง
ค่ะ
ช่วยสร้างความชัดเจนในเรื่องนี้ครับ
เบื้องต้นก็จะตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้วก็เครื่อง ประมวลผลข้อสอบนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ
ก็คือตอนนี้คือเข้ามาดูระบบคอมพิวเตอร์ ที่เป็นการตรวจผลวัดคะแนนถูกไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็เก็บข้อมูลตรงนี้เอาไป พิจารณานะถ้าไม่มีถ้าไม่ได้ความเห็นผู้เชี่ยวชาญก็น่าจะ ไม่นานนะครับ
อ่ะ เรื่องแบบนี้ก็คือต้องตรวจสอบกันให้ความเป็นธรรมเธอด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งทางเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานบอกว่าสำหรับผลการตรวจสอบแล้วเจ้าหน้าที่ในสังกัดก็ถ้าพบว่ามีมูลความผิดจริง ก็เข้าข่ายประมาทนะคุณอรชุนนะ
ใช่
แล้วบกพร่องในหน้าที่แน่นอนต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนวินัยทั้งหมดและลงโทษตามกฎหมาย เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วข้อผิดพลาดมันเกิดขึ้นกับใคร
เนาะ คือเรื่องนี้ครูเบญ
ตามไม่ยากหรอก
ครูเบญต้องได้รับการเยียวยา
ใช่
ส่วนคนอื่นที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบ
ค่ะ อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะมันเล่นกับความรู้สึกแล้วเล่นกับอนาคตของคนคนหนึ่งด้วยนะคะ
อืม ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News ค่ะ